สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุทาหรณ์สุดช็อกหนุ่มอินละครใช้ปากดูดแผลแฟนเสี่ยงติดเชื้ออันตรายกลายเป็นอุทาหรณ์เตือนใจทันทีหลังสื่อต่างประเทศรายงานเรื่องราวของหญิงรายหนึ่งในมณฑลเจียงซีถูกแมวจรจัดข่วนซึ่งก่อนที่จะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนั้นแฟนหนุ่มของเธอได้ทำเรื่องที่สุดอึ้งเอามากๆด้วยการเลียนแบบฉากโรแมนติกในละครทีวีใช้ปากของเขาดูดที่บาดแผลของแฟนสาวหวังกำจัดพิษให้ทว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแพทย์วินิจฉัยว่าชายหนุ่มคนนี้เสี่ยงติดเชื้อระดับ 3 ระดับสัมผัสเชื้อไวรัสโรคพิษสุนัขบ้าระดับสูงสุดไม่เพียงต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าร่วมกับแฟนสาวเท่านั้นแต่ยังต้องทำการตรวจค่ากลอบูลินเพื่อประเมินความเสี่ยงที่ร่างกายอาจเกิดการติดเชื้ออีกด้วยทั้งนี้หมอเตือนว่าระดับการสัมผัสไวรัสโรคพิษสุนัขบ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับความเสียหายของผิวหนังเท่านั้นแต่ยังสัมพันธ์กับจำนวนเส้นประสาทในบริเวณที่สัมผัสด้วยเส้นประสาทในปากมีความหนาแน่นและใกล้กับสมองซึ่งความเสี่ยงต่อการติดเชื้อจะสูงกว่าบริเวณแขนขาและส่วนอื่นๆของร่างกายการใช้ปากทำความสะอาดบาดแผลไม่ใช่ทางเลือกพร้อมกล่าวว่าหากไม่สามารถหาสบู่สำหรับทำความสะอาดได้ทางเลือกที่ดีที่สุดคือใช้น้ำสะอาดเพื่อชำระล้างขั้นพื้นฐานที่สุดได้จากนั้นก็รีบไปพบแพทย์รับการฉีดวัคซีนทันเวลาเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ